สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลอุบลราชธานี วันนี้ฟาเฟิร์สเกียร์จะมานำเสนอการเลี้ยงเด็กมาชมกันเลยค่ะ 1. ให้กินนมแม่สำหรับวัยแรกเกิดแล้ว นมแม่ที่ดีที่สุดของเขาก็คือมีสารอาหารครบถ้วนและยังสร้างภูมิต้านทานให้แก่โรคต่างๆด้วยนะคะ 2. ให้ลูกนอนหลับให้เพียงพอทารกแรกเกิดจนถึง6 เดือน ซึ่งเป็นวัยการนอนหลับ การนอนหลับให้เพียงพอจะส่งผลให้สมองและร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกนอนหลับ 18-20 ชั่วโมง โดยปกติแล้ว ลูกเด็กทารกเนี่ยจะนอนกลางวันมากกว่ากลางคืน คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกนอนกลางคืน 3-4 ชั่วโมง 3. ดูแลสะดือน้อยๆให้สะอาดเสมอ บางครั้งคุณแม่มือใหม่ไม่กล้าเช็ดสะดือให้ลูกก็กลัวลูกเจ็บบ้างไม่กล้าทำบ้างจึงเป็นสาเหตุให้เกิดการติดเชื้อ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวที่จะเช็ดสะดือให้ลูก วันนี้เราจะมาสอนเช็ดสะดืออย่างถูกวิธีนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จเช็ดผ้าสะอาดเช็ดบริเวณสะดือทั่ว โดยเฉพาะรอยต่อของสะดือจะทำให้ผิวหนังแห้ง แล้ว เอา น้ำเกลือเช็ด2 ครั้ง จะทำให้สะดือแห้ง และจะหลุดได้ภายใน 7-10 วันค่ะ
4. สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีน ลูกน้อยวัยแรกคลอดถึง 1 ปี ยังมีอายุยังน้อย จึงจะได้รับวัคซีนตามที่กำหนด จะได้ไม่เจ็บป่วยได้บ่อยค่ะ 5. ระมัดระวังเรื่องในการอาบน้ำ ยิ่งการอาบน้ำครั้งแรกต้องระมัดระวังของสถานที่และเวลาการอาบน้ำ ควรอาบน้ำในห้องที่มิดชิดไม่มีลมพัด น้ำ ควรมีอุณหภูมิพอเหมาะไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป เช็ดตัวให้แห้งๆ ใช้สำลีชุบ น้ำอุ่นหรือน้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดตา จมูก รูจมูก สะดือ เสร็จแล้วสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ และห่อด้วยผ้าขนหนูเพื่อให้สร้างความอบอุ่นร่างกายของเด็กค่ะ
6. กอดลูกบ่อยๆ อ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่จะทำให้ลูกมีความสุข และจะมีสภาพจิตใจที่มั่นคง
7. เปลี่ยนผ้าอ้อมเป็นประจำ ลูกน้อยที่กินนมจะอุจจาระบ่อย วันละประมาณ 3-4 ครั้ง ปัสสาวะหลายครั้ง คุณแม่ต้องคอยหมั่นดูและทำความสะอาด เปลี่ยนผ้าอ้อมเป็นประจำค่ะ 8. ไม่พาลูกไปสถานที่แออัด เนื่องจากลูกมีภูมิคุ้มกันร่างกายน้อย อาจทำให้ได้รับเชื้อโรคต่างๆ ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ 9. เตรียมของใช้ไว้ให้พร้อม เตรียมของใช้ที่จำเป็น เช่น เสื้อผ้า ที่นอน ผ้าห่ม ผ้าอ้อมไว้ให้พร้อม เวลาที่ลูกออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านจะได้มีของไว้ให้ใช้เลย 10. พ่อแม่ช่วยกันแชร์การเลี้ยงลูก คุณพ่อต้องคอยเป็นผู้ช่วยที่ดี คอยดูแลลูกเวลาที่คุณแม่ทำธุระส่วนตัว หรือช่วยทำงานบ้านต่างๆ เท่านี้ก็แบ่งเบาภาระคุณแม่ได้แล้วค่ะ 10 วิธีนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็จะช่วยให้การดูแลลูกน้อยวัยแรกเกิดเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น พวกเราเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูยิปนะคะ ครูโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลค่ะ สอนรายวิชาของการดูแลเด็กเล็กค่ะ ค่ะสำหรับการเลี้ยงลูกน้อยนั้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ มีเป้าหมายและพึงประสงค์อยากจะให้ลูกของเราทุกคนนะคะ สมบูรณ์ แข็งแรงและมีพัฒนาการที่ดีนะคะ วันนี้นะคะครูอิฟจะนำ10 เคล็ดลับดีๆนะคะ มาให้กับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการดูแลเด็กและพัฒนาการเด็กค่ะ ข้อ1นะคะเลี้ยงลูกจากใจไม่ใช่เพียงเพราะทำตามหน้าที่นะคะ ข้อ2นะคะเลี้ยงลูกด้วยการพูดคุยกับลูกบ่อยๆนะคะ ข้อ3เลยนะคะ เลี้ยงลูกโดยการสัมผัสนะคะโอบกอดและให้ความรักความใส่ใจลูกตลอดค่ะ ข้อ4ค่ะ เลี้ยงลูกให้เลียนแบบ แต่ข้อนี้นะคะ อยากจะเน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าคำว่าเลี้ยงลูกให้เลียนแบบตรงนั้นนะคะ ผู้ดูแลผู้เลี้ยงดูนะคะ ควรจะมีพฤติกรรมที่เหมาะสมในเวลาที่เลี้ยงลูกนะคะ อย่างเช่น ไม่อารมณ์เสียไม่หงุดหงิดนะคะ หรือไม่พูดคำหยาบคายค่ะ ข้อ5ค่ะ ให้ลูกได้มีประสบการณ์ใหม่ๆบ้างนะคะ อย่างเช่น ให้เขาได้เลือกเสื้อผ้าที่ใส่เอง ให้เขาได้เลือกอาหารที่เขาอยากจะรับประทานเองค่ะ ข้อ6นะคะ เลี้ยงเด็กให้หัดสำรวจค่ะ ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในการที่เราจะเลี้ยง